สวยเก่งเปิดธุรกิจพลอยชิดจันทร์ที่ไม่ได้มีดีแค่ลำไยอบแห้งล่ะค่ะ เป็นคุณแม่ที่ทั้งสวยแถมหุ่นดีอีกด้วยค่ะสำหรับคุณแม่พลอยชิดจันทร์ที่ตอนนี้มีลูกๆทั้งหมด 4 คนแล้วล่ะค่ะ ได้แก่น้องชิโน่ ชิลลี่ ชิตา และชิลีน แต่ถ้าจะให้พูดถึงเรื่องหุ่นแล้วล่ะก็ confirm แบบสุดๆไปเลยค่ะว่าเธอคนนี้เป็นคนที่หุ่น firm และเป็นไอดอลของสาวหลายๆคนเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าเธอรักในการออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจมากๆ เรียกได้ว่าเมื่อมีเวลาว่างเมื่อไร เธอจะต้องออกกำลังกายค่ะ นอกเหนือจากเรื่องการออกกำลังกายแล้วในอินสตาแกรมของคุณแม่เอง มักจะโพสต์โมเมนต์น่ารักกับตัวเองและสามีอยู่เรื่อยๆล่ะค่ะ ล่าสุดก็เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อคุณสามีเขาเปย์หนักจัดเต็ม ควักเงินซื้อ เรียกได้ว่าเป็นรีสอร์ทสุดหรูริมทะเลมูลค่ากว่า 28 ล้านบาทเลยทีเดียว โดยคลิปนั้นได้ถูกเผยแพร่ออกไปเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้แหละค่ะสำหรับธุรกิจหมื่นล้านที่เธอได้ทำร่วมกับสามีนั่นก็คือธุรกิจส่งออกลำไยอบแห้งไปขายที่ประเทศจีนค่ะ ซึ่งก่อนที่พลอยและสามีจะพบรักกัน ครอบครัวของทั้งคู่เป็นคู่ค้ากันมาก่อนนั่นเอง ทั้งคู่ก็ตกลงแต่งงานกัน ซึ่งกิจการนี้ก็รุ่งเรืองมากๆ จนครอบครัวต้องซื้อที่ดินเพื่อปลูกลำไยเพิ่มอีกด้วย รวมทั้งยังมีธุรกิจซื้อขายสินค้าทางการเกษตรของบริษัทไทโทนอินเตอร์เนชั่นแนลเทรดจำกัดอีกด้วยค่ะ ซึ่งสาวพลอยเองเธอก็นั่งแท่นในตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ นอกจากธุรกิจนี้แล้วสาวพลอยชิดจันทร์และสามีของเธอนั้น ยังมีธุรกิจอีกหลายอย่างเลยล่ะค่ะ ได้แก่ร้านอาหาร ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ หมู่บ้านจัดสรร ธุรกิจเครื่องหนัง ธุรกิจอาหารส่งออก ธุรกิจผลไม้สดและอบแห้งอีกด้วยค่ะ